สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองคือเก่าค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ ก็มาพบมาเจอกันนะคะ ตอนเย็นๆ ตอนแรงๆ เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดนะคะ ตอนนี้กะมาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะย้ายมาแล้วค่ะ จากทงหน้านะคะ มาสวนกล้วยว่าสั่นโอ้ย <laughs> มื้อนี้นะคะ มีบรรยากาศให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิงแต่ละคลิปนี่บรรยากาศคนละหม่องเลยนะคะกะคิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าสิมักกันอยู่เนาะจ้ะ <laughs> มื้อใดที่เซียนซองแล้วกับบุญนำโชคนะคะ ออกมานอกสถานที่คุณพ่อคุณแม่ก็สิได้เห็นบรรยากาศหลายๆหม่องหลายๆบอนแบบนี้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองก็จะมาพูดถึงแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนเลขลาวอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคิวของพ่อเซียนโคราชค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่1มิถุนายน2566นี้นะคะพ่อเซียนโคราชเพิ่นกะให้แนวทางมาแล้วนะคะงวดนี้เนาะเซียนโคราชเพิ่นกะให้สูตรบนสูตรล่างมานะคะก็คือแยกบนแยกล่างมาให้เลยนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวเซียนซองจะอ่านให้ฟังชัดๆก่อนละกันนะคะ ก่อนที่จะโชว์ตัวเลขเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนโคราช ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะคะก็คืออีก 2 มือนะคะ มือฮื้อภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่ามือฮื้อเนาะวันที่ 1 นะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ มาดูในส่วนชุดบนก่อนนะคะพ่อเซียนโคราชนะคะ ให้วิ่งบนนะคะ ตัวเด่นตัววิ่งชุดบนก็คือ 0 กับ 1 ค่ะ งวดนี้บนวิ่ง 0 กับ 1 นะคะ เด่นพอๆกันนะคะสำหรับชุดบนนะคะ ให้เลข 3 โตมา 4 หางค่ะ งวดนี้นะคะ ก็มี 031 036 039 แล้วก็ 071 ค่ะ ส่วนชุดที่พ่อเซียนโคราชมักเป็นพิเศษนะคะสำหรับเลข 3 โตเนาะก็มี 031 036 แล้วก็ 071 นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนเลขจับคู่เลข 2 ตัวนะคะ ชุดบนนะคะ มีทั้งหมด 6 หางค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขออภัยค่ะ โอ้ยหาหางเซียนซองอ่านผิดค่ะ นับผิดคุณพ่อคุณแม่ขอโทษหลายๆค่ะ ชุดบนมีทั้งหมด 5 หางนะคะ ก็มี 31 นะคะ 36 39 71 แล้วก็ 76 ค่ะ ส่วนตัวที่พ่อเซียนโคราชชอบเป็นพิเศษนะคะสำหรับเลขจับคู่ชุดบนนะคะมีทั้งหมด3หางนะคะก็มี31นะคะ36และก็71นั่นเองค่ะ ส่วนชุดล่างนะคะ ล่างเซียนโคราชให้เด่นวิ่งรูดคือ2กับ7ค่ะ ให้ตัววิ่งตัวรูดชุดล่างมา2ตัวนะคะก็คือ2กับ7นะคะแต่ตัวที่พ่อเซียนโคราชมักเป็นพิเศษก็คือ เน้นไปที่2นะคะชอบมากเป็นพิเศษคือ2นะคะในส่วนชุดล่างนะคะ จับคู่เลข2ตัวชุดล่างมาทั้งหมด4หางเท่านั้นเองนะคะ ก็มี25 29 75แล้วก็20ค่ะ ชุดล่างนี้พอเซียนโคราชมากเป็นพิเศษไปที่25แล้วก็20นั่นเองค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็ถือว่าบ่หลายนะคะเพราะว่าพ่อเพิ่นแยกบนแยกล่างเนาะ ชุดบนนี้เลขจับคู่มีแค่5หางนะคะชุดล่างมีแค่4หางเท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเซียนโคราชงวดนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะมุมใดดีนะคะ นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนโคราชนะคะที่เซียนส่องอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ ชุดบนนะคะนี่ข้างบนนี่คือชุดบนเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะชุดบนเด่นวิ่งรูดคือ0กับ1ค่ะ มุมนี้เป็นเลข3โตนะคะงวดนี้ไฮมา4หางค่ะ ก็มี031 036 039แล้วก็071ค่ะ ส่วนเลข3ตัวนี้เซียนโคราชนะคะมากเป็นพิเศษเนาะเน้นไป3หางนะคะก็คือตัวที่เซียน2ขีดเส้นใต้ไว้นะคะก็คือ031แล้วก็036แล้วก็071นั่นเองค่ะ ส่วนตัวจับคู่นะคะเลข2ตัวนะคะชุดบนนะคะมี5หางค่ะ ก็มี31 36 39 71แล้วก็76ค่ะ ชุดบนเซียนโคราชชอบเป็นพิเศษ3หางนะคะชอบมากไปที่31 36แล้วก็71ค่ะ ข้างล่างนี้ก็คือชุดล่างนะคะงวดนี้เซียนโคราชให้วิ่งไปที่2กับ7นะคะ เด่นมากคือ2นะคะชุดล่างนะคะ จับคู่มาให้4หางค่ะ ก็มี25 29 75 20ค่ะ ส่วนตัวที่เซียนโคราชชอบเป็นพิเศษชุดล่างนะคะมี2หางนะคะคือตัวที่เซียน2วงกลมไว้ ก็มี25แล้วก็20นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ใครที่รอแนวทางของเซียนโคราชอยู่นะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะ นี่ โค้งสุดท้ายแล้วนะ <laughs> ของคุณแม่นะคะสำหรับเซียนโคราชรัฐบาลไทยเนาะ เพิ่นกับเป็นอีก หนึ่งเซียนเนาะสำหรับเซียนเลขลาวในช่องบุญนำโชคนะคะ นี่แต่คลิปนี้วันนี้วันอังคารนะคะ ไม่มีเลขลาวนะคะเซียนซองก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ เอาแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนเลขลาวเซียนต่างๆ ที่เพิ่นสิปล่อยมาใส่ในมือนี้นะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะบ่เกิดการสับสนเนาะอะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนโคราชค่ะ มีเท่านี้เลยนะคะ มีทอทีเซียนซองโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิงนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ มากก็ค่อยหยิบค่อยจับบ่มากกะผ่านไปก่อนนะคะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางคือเก่านะคะบ่ได้มีหยังมาการันตีนะคะ ว่าตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่ จะมาแน่นอน 100%นะคะ วันนี้นะคะ <laughs> คลิปนี้ก็อยู่ข้างนอกนะคะกะจะมีเสียงนั่นเสียงนี่มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยินในคลิปแน่นะคะ จังตอนนี้กะ เสียงล้านให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนซองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่หลายๆนะคะ คือเป็นเหตุการณ์ที่ เกินการคาดคะเนนะคะกะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ มื้อนี้ออกมาเฮ็ดธุระนอกเมืองนะคะ นอกบ้านนะคะก็เลยบ่ค่อยสะดวกปานใดในการถ่ายคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมรับฟังคลิปของช่องบุญนำโชคนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามไว้นำนะคะเซียนซองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ